ป้าเห็นเรือออกจากฝั่ง 11 โมง ดูซิจะวิ่งกี่นาทีมาถึงนี่ นี่มันบอกเวลาออกค่ะ ออกจากเออเตอร์ซัน 11 โมงนะ แล้วมาถึงที่หมาย เวลาเท่าไหรเดี๋ยวเขาจะบอกนี่มาถึงแล้วเรือ อ๋อ 7 นาที โอ้ยวิ่ง 7 นาทีเอง เขามีรวดเส้นใหญ่นะคะ โน่น ไปทางให้เรือเกาะ ไม่ให้เรือมัน ไปทางอื่น น่ะเขาจะรอกเรือมา ตามเส้นนี้ค่ะ นะตามเส้นนี้ เดี๋ยวเราจะพากันกลับแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะคะ กลับนะคะ เรือของเขานี่จอดได้ 3 แถว จอดได้ 3 แถว นี่อีกฝั่ง เรานั่ง เรือข้ามฟากนะคะ 7 นาที 7 นาทีก็ถึง เรือคันนี้นะ ใส่รถได้ 21 คันค่ะ มอไซค์เราไม่นับ นี่ 3 แถวเกือบเต็ม